นายธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกบุญส่งจันทรีศรีผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวชี้แจงข้อสรุปการแก้ไขปัญหาสลากเกินราคาตามรถแมประยะที่ 3 กล่าวว่าจากการลงพื้นที่รับฟังเสียงของประชาชนทั้งผู้ซื้อและผู้ขายพบว่าผู้ซื้อส่วนใหญ่ต้องการซื้อสลากแบบรวมชุดทำให้ผู้ขายต้องไปหาสลากมารวมชุดเองเพื่อตอบสนองความต้องการทำให้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นทำให้สลากใบเดี่ยวหายไปจากตลาดคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลจึงมีมติให้จัดทำสลากแบบรวมชุดขึ้นนะครับเป็นการรวมชุดแบบ 2 2 1 คือการจัดชุด 2 ใบจำนวน 2 เล่มแล้วก็จัดชุด 2 ใบอีก 2 เล่มส่วนอีก 1 เล่มเป็นใบเดี่ยวโดยสลากชุด 2 ใบแรกจะมีเลข 6 หลักเหมือนกันจำนวน 100 ชุดชุดละ 2 ใบชุดถัดมาจะมีเลข 6 หลักเหมือนกันซึ่งจะไม่ซ้ำกับชุดแรกอีกจำนวน 100 ชุดชุดละ 2 ใบและอีก 1 เล่มเป็นสลากใบเดี่ยวอีกจำนวน 100 ใบก็จะทำให้ผู้ค้ารายย่อยแต่ละรายจะได้รับสลากจำนวน 5 เล่มเท่าเดิมแต่สามารถจำหน่ายสลากชุดได้ 200 ชุดชุดละ 2 ใบสามารถนำมาแยกขายเป็นใบเดี่ยวได้อีกด้วย
ผู้บริโภคก็มีบางส่วนที่ต้องการสลากชุดนะคำว่าสลากชุดก็คือสลากเลขเหมือนกันหลายใบ เพื่อเวลาถูกรางวัลก็จะได้ถูกรางวัลมากขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อตลาดต้องการเมื่อผู้ซื้อต้องการ แต่ณขณะปัจจุบันเนี่ยสำนักงานสลากพิมพ์ไปเป็นแบบเดียวๆ ก็จะเกิดพ่อค้าคนกลางที่รวบรวมสลากไปแล้วก็ไปทำเป็นชุด ซึ่งมันง่ายในระบบเดิมการพิมพ์ อันเนี้ยทางสำนักงานก็เลยทางคณะกรรมการสลากก็ให้แนวทางให้นโยบายมาเราก็ไปทำระบบการพิมพ์ขึ้นมาอีกระบบหนึ่ง นะครับ เป็นการพิมพ์ คละเลขในเล่มนั้น นะครับ แล้วก็ทันเวลาเดียวกันเราก็ทำชุดให้ด้วย ใน 5 เล่มนั้นจะมี 2 เล่มที่เหมือนกันอีก 2 เล่มก็เหมือนกันและอีกเล่มหนึ่งคละเพื่อให้คนซื้อสามารถซื้อสลากชุด 2 ใบ ที่คนขายรับมาจากสำนักงานราคาต้นทุน แล้วก็สามารถซื้อได้ในราคา 80 บาท
นอกจากนี้การตีพิมพ์ก็จะมีการคละตัวเลขภายในเล่มเดียวกันแล้วก็กระจายการจำหน่ายออกไปทั่วประเทศเพื่อไม่ให้ผู้ขายนำไปจัดเป็นชุดและนำมาขายในปริมาณมากๆและแต่ละชุดจะพิมพ์สีที่แตกต่างกันเพื่อเป็นจุดสังเกตให้ผู้ซื้อและผู้ขายเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นสถานที่พิมพ์ออกมาแบบรวมชุด โดยสลากแบบรวมชุดนี้นะครับจะเริ่มจำหน่ายในระบบซื้อจองล่วงหน้าของสลากงวดวันที่ 1 มีนาคมเริ่มเปิดให้จองในวันที่ 5-6 กุมภาพันธ์และจะใช้เวลา 3 เดือนในการประเมินผลการทดลอง